และเมื่อผมเดินมาถึงห้องครัว ภาพที่ทำให้ผมเห็น ก็ทำให้ผมจำจนติดตามมาถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เหตุการณ์น่ากลัวสามารถเกิดได้กับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย มันไม่มีการแบ่งแยกว่าจะไม่เกิดกับใคร ผมเชื่อว่าในชีวิตของคนเรา อย่างน้อยเราก็ต้องเคยเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวสักเหตุการณ์หนึ่ง เป็นอย่างน้อย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์น่ากลัวที่เกิดจากคน จากธรรมชาติ หรือจากสิ่งที่มองไม่เห็น และแน่นอนว่าเหตุการณ์เหล่านั้น บางครั้งก็ทำแค่ให้เรากลัวเฉยๆ แต่มันจะยิ่งส่งผลต่อเรามากขึ้น ถ้ามันทำให้เราถึงกับต้องสูญเสียใครสักคนไป สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีชื่อว่าบอน ผมจะมาเล่าเรื่องน่ากลัว ขนหัวลุก และน่าเศร้า สำหรับผมให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟัง ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์น่ากลัว ที่ผมได้เจอให้กับทุกคนฟังนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ส่วนพี่ของผมนั้นเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งในปัจจุบันผมก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปี 1 แล้ว ก็ย้อนไปสักประมาณ 4 ปีกว่าๆได้ ในตอนนั้นผมอาศัยอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ผมอยู่กับพ่อแม่ คุณยาย และพี่สาวผมที่ชื่อว่าบีม พ่อกับแม่ของผมนั้นทำงานเปิดร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้านที่เราอาศัยกันอยู่ ซึ่งในปัจจุบันผมก็ย้ายมาอยู่หอเพื่อเรียนที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพแล้ว เหตุการณ์ทั้งหลายมันเริ่มจากในตอนนั้น เป็นวันปิดเทอมใหญ่ของทั้งผมและพี่สาว เราสองคนก็ออกไปหาอะไรทำกัน ตามประสาพี่น้องในวันหยุดปิดเทอม คือที่บ้านของผมนั้นจะอยู่ติดกับบ่อน้ำแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน และที่นี่ผมกับพี่สาวก็จะมานั่งตกปลา หรือเล่นอะไรกันทุกครั้งที่ว่าง หรือในวันที่เป็นวันหยุด คราวนี้ผมกับพี่สาวก็มานั่งตกปลาเล่นกันเช่นเคย พวกเราอยู่กันตั้งแต่ประมาณบ่าย 2 โมง จนเวลาเริ่มเข้าสู่ตอนเย็น ท้องฟ้ากลายเป็นสีส้ม เราตกปลามาได้ไม่กี่ตัว ผมกับพี่ก็กำลังจะกลับบ้าน ซึ่งทางกลับบ้านต้องเดินผ่านสถานที่แห่งหนึ่งในซอยที่ผมไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ มันเป็นต้นไทรต้นใหญ่อยู่กลางซอย ซึ่งคนในหมู่บ้านส่วนมากจะเอาศาลพระภูมิหรือศาลเจ้าเก่าๆมาทิ้งกันเอาไว้ ที่ผมไม่ชอบก็เพราะว่า นอกจากมันจะเต็มไปด้วยศาลพระภูมิเก่าที่น่ากลัวแล้ว ในตอนมืดมันยังเปลี่ยวและน่ากลัวมากอีกด้วย เนื่องจากไม่ค่อยมีเสาไฟอยู่ตรงนี้ ยิ่งตอนเย็นๆใกล้ค่ำนี่ยิ่งน่ากลัวมาก น่ากลัวยิ่งกว่าตอนกลางคืนอีกครับ ผมกับพี่สาวก็กลับบ้านผ่านทางนี้ จริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นการเดินกลับบ้านแบบธรรมดาเหมือนทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้พี่สาวของผมนึกอะไรถึงได้หยุดเดิน และดูอะไรบางอย่างที่ข้างหน้าตรงหน้าต้นไทรพอดิบพอดี ผมถามว่าพี่หยุดทำไม พี่เขาก็เรียกให้ผมไปดูด้วย พอผมเดินไปข้างทางที่เต็มไปด้วยศาลพระภูมิเก่า และต้นไทรต้นใหญ่ที่น่ากลัวในบรรยากาศใกล้ค่ำผมก็ได้เห็นสิ่งที่พี่ผมเรียกให้ดู มันคือหม้อดิน ที่บนปากหม้อมีผ้าลงยันปิดเอาไว้ ตอนนั้นภาพในหนังผีหรือการ์ตูนผีหลายเรื่องก็ไหลเวียนเข้ามาในหัวของผม และก็สั่งในหัวเลยว่าอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาด แต่เหมือนว่าพี่สาวของผมนั้นไม่ได้คิดแบบนั้นเลย คือปกติแล้วพี่สาวของผมไม่ค่อยที่จะกลัวอะไรอยู่แล้ว แถมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ด้วย เธอจึงทำในสิ่งที่ผมไม่คิดจะทำมาก่อน พี่สาวของผมหยิบมันขึ้นมา ก่อนจะบอกว่าจะเอากลับไปให้พ่อกับแม่ดูหน่อยดีกว่า แม้ว่าผมจะพยายามห้ามเท่าไหร่ก็ตาม แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะเอามันไปให้พ่อกับแม่ดูให้ได้ ผมหมดคำที่จะเถียง เราสองคนเลยเดินกลับบ้านต่อ โดยผมเป็นคนถือคันเบ็ดทั้งสองคัน ส่วนพี่สาวถือถังปลาและก็หม้อดินอันนั้น ซึ่งทางกลับบ้านจากตรงนั้น อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรก มันมืดมาก และก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยว เพราะความที่มันน่ากลัวทำให้ไม่มีบ้านคนอยู่แถวนั้น มีเพียงแสงไฟจากเสาไฟฟ้า ที่ชาวบ้านในซอยมาช่วยกันติด ให้แสงสว่างอยู่ไกลๆเท่านั้นเอง ระหว่างเดินกลับบ้านนั้น ท้องฟ้าจากสีส้มตอนเย็นใกล้ค่ำก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ พวกเราทั้งสองคนก็หาเรื่องอะไรคุยกันไปเรื่อย หลังจากท้องฟ้ามืดลงเพื่อเลี่ยงความกลัว ซึ่งอาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวก็ได้ เพราะว่าพี่ของผมนั้นดูไม่กลัวอะไรเลย เราเดินมาได้ครึ่งทางก่อนจะถึงบ้าน ตรงนั้นมีร้านขายของชำของเพื่อนบ้านในซอย ตั้งอยู่คอยให้แสงสว่าง ซึ่งก็ดีมากๆ ผมกับพี่ก็แวะเข้าไป และซื้อน้ำมากินแก้อาการคอแห้ง จากการเดินไปคุยไปของพวกเราทั้งคู่ ในตอนที่ออกมาจากร้านนั้น ตรงพื้นหน้าร้านมันเป็นพื้นก้อนหินที่ไม่ได้เทปูน และไม่รู้ว่าเพราะบังเอิญหรืออะไร พี่สาวของผมเดินไปสะดุดกับก้อนหินบางก้อนที่ใหญ่กว่าก้อนอื่นๆจนล้มลงหน้าคว่ำ ผมได้ยินเสียงดังตามมาจากเสียงร้องของพี่ เสียงเหมือนกับอะไรสักอย่างแตกออก ในตอนแรกผมคิดว่ามันคืออะไรที่อยู่บนพื้นที่พี่ผมล้มไปทับ แต่เมื่อช่วยพี่ขึ้นมา และสายตามองผ่านความมืดลงไปตรงจุดนั้น เราสองคนก็รู้ได้ว่า อะไรคือสิ่งที่ส่งเสียงนั้น หม้อดินใบนั้นแตกลงไปแล้ว มันแตกออกเหมือนกับใครไปผ่าตรงกลางมันออกยังไงอย่างนั้น พี่ของผมทำหน้าไม่สบายใจสักเท่าไหร่ ก่อนจะหยิบชิ้นส่วนเหล่านั้นขึ้นมา และเก็บมันลงไปในถุงพลาสติกที่นำติดตัวมา ในทางกลับกันนั้น ทันทีที่ผมเห็นว่าหม้อดินนั้นแตกออก ผมก็อุทานออกมาเสียงดัง แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ ที่จะทำอะไรสักอย่างแตก และไม่ดียิ่งขึ้นไปอีก ที่สิ่งที่ทำแตกนั้น คือหม้อดินที่ไม่รู้ที่มาที่ไป แถมมียันน่ากลัวแปะเอาไว้ตรงปากหม้อแบบนี้ ผมกับพี่มองหน้ากันแบบไม่ได้นัดแนะ ก่อนที่พี่สาวของผม จะก้มลงไปหยิบหม้อดินนั้นขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีผงอะไรสักอย่าง เหมือนกับขี้เถ้า เวลาเราเผาอะไรสักอย่าง ร่วงลงมาขณะที่พี่ของผมหยิบซีกหนึ่งของหม้อดินขึ้น ทันใดนั้นเอง ลมรอบตัวของผมกับพี่ อยู่ดีๆก็พัดแรงขึ้น เหมือนกับว่ามีใครจงใจให้มันพัด เสียงของลมที่โดนใบไม้ในป่าข้างทาง เป็นเหมือนเสียงกระซิบหน้าขนลุก ผมรู้สึกเสียวสันหลังว่าไป ผมหันไปมองพี่บอกให้รีบกลับ แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ พี่ของผมถือหม้อดินนั้นอยู่ ยืนนิ่งไม่ขยับ จ้องไปข้างหน้าในป่าข้างทางอย่างไม่กระพริบตา เป็นแบบนี้อยู่ในขณะที่ลมยังโหมมา ผมก็เรียกไปเรื่อยๆ ตัวเองก็เริ่มกลัวจนขนลุก จนกระทั่งลมหมดไป พี่ของผมก็กลับมาเป็นปกติ จากนั้นพี่สาวของผม ก็ทิ้งหม้อดินนั่นเอาไว้ตรงที่มันแตก และเราสองคนก็เดินกลับบ้านกันต่อ ผมลองถามระหว่างตอนที่เราเดินกลับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ตอบที่ผมเรียกเมื่อสักครู่ พี่สาวผมตอบกลับมาว่า ไม่ได้ยินที่เรียกเลย เมื่อกี้เหมือนกับตัวเองวูบไปชั่วขณะ พี่สาวของผมมีสีหน้าไม่ดีเล็กน้อย ก่อนจะหันมาบอกผมให้ตกลงกันว่าจะไม่บอกพ่อแม่กับเรื่องที่เจอหม้อดินนั่นแล้ว ซึ่งผมก็ตกลงไป แม้จะยังงงๆอยู่ในตอนแรกก็ตาม เนื่องจากพี่เขาเป็นคนที่อยากจะให้พ่อกับแม่ดูหม้อดินนี้ตั้งแต่แรก เราสองคนมาถึงบ้านตอนประมาณทุ่มหนึ่ง หลังจากอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เข้านอน ตอนนี้แหละครับเป็นตอนที่เรื่องน่ากลัวจริงๆก็เริ่มขึ้น ในตอนนอนพวกเราทั้งครอบครัว5คน รวมทั้งผมด้วย จะนอนรวมกันในห้องเดียวกัน ซึ่งตอนนอนอยู่นั้น ผมได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีใครเดินออกไปจากห้อง ผมลุกขึ้นลืมตาดู ก็เห็นว่าประตูห้องเปิดอยู่ และพี่สาวของผมไม่ได้นอนอยู่ที่เตียง หลังจากนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากห้องครัว มันเป็นเสียงเหมือนกับว่ามีใครเปิดประตูตู้เย็นออก และก็เสียงเหมือนกับพวกเครื่องครัวตกลงมาจากที่เก็บ ผมเดินอย่างช้าๆเพื่อเข้าไปดู เผื่อว่าพี่ของผมจะเป็นอะไรหรือเปล่า และเมื่อผมเดินมาถึงห้องครัว ภาพที่ทำให้ผมเห็น ก็ทำให้ผมจำจนติดตามมาถึงทุกวันนี้ นั่นคือภาพพี่สาวของผมกำลังหยิบเนื้อสดที่แช่อยู่ในตู้เย็น ออกมาใส่ปากกินอย่างอร็ดอร่อย ผมมองภาพนั้นด้วยความตกใจ มือสั่นขาแข็งทำอะไรไม่ถูก และด้วยความสั่นกลัวนี้เอง ผมเดินถอยหลังอย่างลนลาน จนไปชนประตูห้องครัวทำให้เกิดเสียงดังขึ้น ทันใดนั้นเอง พี่สาวของผมหันหน้ามาทางผมด้วยความรวดเร็ว จนผมต้องตกใจสะดุ้งเฮือก เธอจ้องหน้าผมด้วยสายตาที่เหมือนกับว่านั่นไม่ใช่เธอ หรือนั่นไม่ใช่สายตาของมนุษย์เลยก็ว่าได้ ผมใช้ความกล้าทั้งหมด วิ่งตรงไปยังห้องนอน ปิดประตูลงด้วยความรวดเร็ว และพุ่งไปยังที่นอน เอาผ้าห่มมาคลุมโปงด้วยความกลัว ในคืนนั้น ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมาที่ข้างเตียงผม ก่อนจะเดินห่างออกไปเรื่อยๆ จนเสียงฝีเท้านั้นหายไป เป็นเวลาเดียวกับที่ผมเผลอหลับไป ในวันรุ่งขึ้น ผมตื่นเช้ามา ยังคงสับสนอยู่ว่าที่เห็นเมื่อคืนนั้น เป็นพี่สาวของผมจริงๆหรือไม่ หรือว่าจริงๆแล้ว ผมแค่ฝันไป เมื่อผมเดินมายังห้องนั่งเล่น เห็นพี่สาวของผมกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ผมก็ตกใจ แทบไม่กล้ามองหน้าเธอ เพราะเห็นว่ามันซ้อนกลับไปหน้าที่ผมเห็นเมื่อคืนนี้ แต่พี่สาวของผมกลับไม่ได้มีสีหน้าแบบเดียวกัน เธอทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นเราก็ยังคงคุยกันตามปกติ แต่เหมือนว่าพี่ของผมจะรู้สึกเหนื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอตกดึกพวกเราก็เข้านอนกัน ในคืนนี้ ผมได้ยินเสียงนั่นอีกครั้ง เสียงฝีเท้า เสียงเปิดตู้เย็น เสียงเครื่องครัวหล่นลงพื้น ผมแปลกใจที่ไม่มีใครในบ้านผมได้ยินเลย ผมไม่คิดจะเดินไปดูแม้แต่น้อย เพราะยังจำภาพนั้นได้ติดตา แต่ในขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น เสียงอีกเสียงก็ดังขึ้น และมันปลุกคนทั้งบ้านให้ตื่นขึ้น เป็นเสียงกรีดร้องของพี่สาวของผม ที่ดังลั่นไปทั่วบ้าน พ่อ แม่ และคุณยายผม ลุกขึ้นจากเตียงด้วยความตกใจ ผมก็เช่นกัน เราทั้งสี่คนเดินไปตามเสียงไปถึงที่ห้องครัว ก็ต้องเจอภาพที่น่าสยองกว่าเมื่อคืนที่ผมเจอ พี่สาวของผมกำลังยืนอยู่หน้าตู้เย็น ในมือทั้งสองข้าง ถือเนื้อสีแดงมีเลือดไหลออกมา ดูก็รู้ได้ว่าไม่ใช่เนื้อในตู้เย็นแน่นอน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ใบหน้าของพี่สาวของผม ตอนนี้เธอดูซีดลงไปมาก ดวงตาเหมือนแทบจะถลนออกมา ปากของเธอมีเลือดสีแดงไหลออกมา พร้อมยิ้มกว้างอย่างสยดสยอง เธอจ้องมองพวกผมทั้งสี่คน พ่อกับแม่ผมตกใจเป็นอย่างมาก คุณยายผมแทบล้มทั้งยืน อย่างไม่ทันที่พวกเราจะได้ทำอะไรต่อ พี่สาวของผม หรืออะไรก็ตาม ที่ทำให้พี่สาวผมกลายเป็นแบบนี้ ก็กรีดร้องดังขึ้น ร่างของพี่สาวของผมอ้าปากกว้าง หลังจากนั้นก็กระโดดพุ่งมายังทางที่ผมอยู่ ก่อนที่จะกระโจนและวิ่งหายไปในป่า ฝั่งตรงข้ามบ้านของเรา พวกเราที่ยังตกใจกันอยู่ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร พ่อผมไม่รอช้า รีบโทรหาเพื่อนบ้าน และญาติๆที่อยู่ในละแวกเดียวกัน ให้มาช่วยกันตามหาพี่สาวของผมแทบจะทันที หลังจากการตามหาอันยาวนาน และมีเสียงกรีดร้องโหยหวนของสิ่งนั้นดังอยู่เกือบทั้งคืน ก่อนจะหายเงียบไป และนั่นเป็นตอนที่ร่างไร้วิญญาณของพี่สาวของผมถูกพบ เธออยู่ในสภาพที่แขนขาบิดเบี้ยวอย่างไร้สาเหตุ แต่ใบหน้าของพี่เหมือนกับคนนอนหลับไป มีเลือดอยู่เต็มทั้งสองมือและก็บริเวณปาก พวกเราทั้งครอบครัวร้องไห้ และเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้เป็นอย่างมาก คุณยายผมแทบจะรับไม่ได้ พ่อแม่ก็เศร้าโศกเป็นอย่างมาก ทั้งคู่เอาแต่เรียกชื่อของพี่ผมแทบจะตลอดเวลา ที่เรานำร่างนั้นออกมาจากป่า ตัวผมก็ไม่ต่างกัน พี่บีมเป็นคนที่อยู่ข้างผมมาตลอด เป็นเพื่อนเล่นผมมาตั้งแต่เด็ก และที่สำคัญ คือเป็นครอบครัวที่ผมจะหาใครมาแทนไม่ได้อีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พวกเราทั้งครอบครัวก็จัดงานศพให้กับพี่บีม พ่อกับแม่ของผม รวมถึงผม ยังติดใจการเสียชีวิตของพี่บีมเป็นอย่างมาก จึงได้ไปถามหลวงพ่อในวัดที่จัดงานศพ โดยผมเล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอให้ท่านได้ฟัง ตั้งแต่ในตอนที่ผมเจอกับหม้อดินปริศนานั่น ยันตอนที่พี่บีมทำตัวแปลกๆ หลวงพ่อบอกมาว่า พี่บีมนั้นโดนสิงโดยผีปอบ เป็นผีที่ถูกขังไว้ในหม้อดินที่ผมเจอนั่นแหละครับ เพราะเราทำมันแตก วิญญาณของมาเลสิงคนแรกที่อยู่ใกล้ที่สุด ในตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าวิญญาณของปอบตัวนั้นหายไปไหนแล้ว จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังคิดถึงพี่บีมอยู่ และก็หวังว่าจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นอีก เพราะว่าผมไม่อยากสูญเสียใครไปอีกแล้ว